สวัสดีครับผมพบกับผมแล้วนะครับในรายการ Crazy Boy นั่นเองก็วันนี้อยู่กับผมนะครับนาย Crazyboy Zaza ก็ใช่ไงรายการมันชื่อ
เอาเฮ้ย ไม่ได้เฉยเลย
Crazy Boy นะ
ไม่โอ้ย
ก็ในนะก็ตามมาเลยนะตามมาเลยตามมาตามมา
ยาก
เฮ้ตามมา
ไอ้กูด้วยน้ำลึก เลยนะมันท้องน้ำลึกจัง
SG1 ไปเลย ลี่มาถึงแล้วนะจ๊ะ number one number one นะ
S1 เหรอ SG1
น่าไปเลยตอนนี้ก็อยู่ที่ SG1 นั่นเอง
วิ่งไป SG1
ใช่
วะเฮ้ย ไหนเพียบอ่ะ คุณอยู่ไหน
ยังอยู่ไหนเรา
คุณชื่อว่าอะไร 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 ผมบอกแล้วว่าคุณชื่อว่าอะไร
ชื่อว่าอัลฟาซ่า
อยู่ไหนอ่ะไม่มีเลย
นั่นไปคนละทางไปละ
ตีตี
ICQ ICQ
2 นาที
โอเคนะเล่นตาเดียวพอแหละแล้วจบคลิปเลย วันนี้ยกแก๊งมาเล่น เรายกแก๊งมาเล่นเราว่าเราเป็นกลุ่มแก๊งมานั่งมาเกมแก๊ง
อะไรคะอะไร ฉันจะไปตามซื่อตรง ขอเผชิญผู้ไม่ตาย
เฮ้ยพอเลย
แล้วแผ่นดิน
MC Steve Server
เลยอีก1 นาที
ทีม
เอาไว้ไปได้เฉย
ใช่ MC Steve Server ทีมโอเค MC Steve Server เป็นทีมกัน
Google Play โอ้ย
เอาเฮ้ยหลุดเฉย What the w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 hat the อาการหลุดมาอีกแล้วมันหลุดตลอดเลย
จะดูสกิน สกา
ไม่ดีไม่ดีไม่ดี
เห็นสกินเราไหมไม่เห็นหรอก ใครรู้จักใจ อันนั้น
ฮัลโหล ฮัลโหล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 โอเคเข้าทันนะ
โอ้ย นี่เหลือ30 วิ1 2 3 4 5
สวย
6 7 8 9 10 11 12 13 16 17 18 19 20 21
จริงเลยนะจ๊ะ I am
22 23 24 25 26 27 28 29 30 1 2 3 4 5 6
MC Steve Server Team
8 9 40 โอ้ยมันเกิน30แล้ว โอ้ย
FC Server Team และก็ โอเคก็มีคนมาเล่นกันหลายคนมาก 4 3 2 1 ไปแล้ว โอ้โห วิ่งโคตรเร็วเลย ใช้ mod โกแท็กหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห เก็บเก็บเก็บแครอท potato อะไรเก็บให้หมด โอ้โห ได้มาแค่เนี้ย คุ้มไหมเนี่ย โอ้โห คุ้มไม่ได้มาแค่นี้เอง โอ้โห mod เกม TH แล้วยิลี่มาทิ้งเร็วเนี่ย number one number one number
นี่มันตีกันทำไมอ่ะ
one
เรา
number one
What fuck you โอ้แล้ว
number one number one number one
ว้ายหายไป โอ
Chucky number one
เอโอโซซาเซโซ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 โซ
ใครตายบ้างเนี่ย โอ้โห
ได้เลย
โอ้ my god
ไปไหนจ้าเบบี
โอ้ย เกิดการตีกันแล้ว
ไปไหนจ้า ไปไหน ไหนไปไหน
ยืนอยู่ที่สปาว
ไปไหนไปไหนไปไหน
เอื้อไม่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 ดีไม่ดี
ไปค่าย
เอื้อตาย เอื้อ
ก็จะเป็นคนที่ใจ
ตายมาแบบโอ้โคตรกากอะโอ้โห
แต่ก็ไม่
<laughs> ตายแล้ว
โอ้ยเฮ้ยเขียนนะน้อง
ตายแล้ว ที่เหลือนะครับ จะรู้เนี่ย ที่เหลือจะเป็นยังไง <laughs> ตายเลย
เฮ้ยใครตีใครตีใครตี
<laughs>
เฮ้ยน้องนี่มันไม่ดีนะโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องเฮ้ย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 จะตายแล้วน้องจะตายแล้วน้องอย่าทำอะไรกันน้องอ้า
ชื่อขวานตี
โอ้โห ตายตั้งแต่รอบแรกคือแบบแป๊บเดียวคือตายแล้วคือผมเล่น
โอ้ยอุตส่าห์เก็บได้ตัว
LBSG แบบ กากมากครับ เราเล่น LBSG กากมากจำไว้นะ คุณอ้ำอยู่ไหนเนี่ย
อ๋อตายแล้วคุณมาที่เดิมแล้ว
อยู่ที่สปาวเหรอ
ใช่
ไหนไม่
เย้ยัง
เห็นเจอเลย
อยู่ที่สปาไหนหรอคุณ เอาเถอะ ตายกันหมดเลยเห็นแล้วคุณอยู่ไหน คุณอยู่ไหน คุณอยู่ไห
โกยังโกอีกเหรอโอเค
น คุณอยู่ไหน
go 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 ก็ go ไป go go go
คุณอยู่ไหน
อยู่นู่น
อาลูซ่าไหนไหน อาลูซ่าได้อยู่ไหน ข้างในนั่นไข่ครับคุณ
SG 2
เฮ้ย ข้างหน้านั่นไข่
SG 2ไปเลย
เรากดไปดู ไม่ได้
ลุยโลด โอ้โห SG 2มีเวลาไม่มากนั้นนี่อ่ะ
แล้วคุณอยู่ไหน
ไอ้มอสอ่ะ
คุณไม่เอสอะไรคุณไม่เอสอะไร
มอส อยู่ไหมมอส
คนแม่นเลยครับไป SG1 แล้วกดเลยนะ
โอ้โหมันจะเริ่มแล้ว 2 1 มี โอ้โหได้มาแค่นี้
เอ้ยเอ้ย
คุ้มไหมเนี่ยโอเค
นี่แล้วก็ใส่ วัน
มันไม่มีอะไรเลย
วัน โอ้ยมืด เข้าไป วัน วันคนนี้นะเพื่อน เฮ้ย เฮ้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  เฮ้ บัง
จะตายไหมเนี่ย
ขออีกทีนะเพื่อน
กูเสียแล้ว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 
เพื่อน
วิ่งก่อน เฮ้ยแยกทางกับมอสแล้ว
ขอค่ะ ไป ตายตัวเองตายอ่ะตัวเอง
ระหว่างนี้แล้วก็วิ่งไป
เอ้า
เอ้ยเอ้า โอ้โห เรียบร้อยเลย โอเค
หนึ่ง
มาแบบกาก
สอง
ก็นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบรายการเท่านี้นะสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องจบรายการเท่านี้นะครับ
ไม่กินใช่ไหม เดี๋ยวใส่ไม่เยอะนะ
คลิป โอเคไม่เจอแล้วคุยนิดนึงนะไปละจากนี้ต้องจบรายการเท่านี้ครับ